สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยากจะมาให้ความรู้นะครับ กับลูกค้านะครับหรือ ท่านใดที่กำลังสนใจที่จะเลือกหารถไฟฟ้านะครับเอาไว้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะใช้ในงานการเกษตรหรือว่าใช้ในบ้านนะครับหรือว่าจะเอาไว้ค้าขายนะครับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับมีเอาไว้ขับนะฮะเพื่อไม่ให้ท่านเนี่ยนะฮะอยู่ที่บ้านเหงาๆนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าที่ร้านเนี่ยได้ขายให้กับลูกค้าเหล่านี้เยอะมากนะครับรถทั้งหมดเนี่ยนะครับเรานำเข้าจากจีน ทั้งคันนะครับ เรา เป็นสินค้ามาตรฐานจากจีนเราขายมา5ปีแล้วนะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ทางร้านเนี่ยก็มีบริการหลังการขายมีอะไหล่นะครับการบริการหลังการขายของเราเนี่ยเราให้บริการจนกว่าลูกค้าจะเลิกใช้เลยนะฮะลูกค้าบางคนเนี่ยขายต่อกันไปนะฮะแต่ก็ เราก็ดูแลให้ฮะแต่ขอให้ซื้อจากทางร้านเรานะครับปัญหาต่างๆของรถเนี่ยวันนี้ก็มีโอกาส มาพบกับช่างยงนะครับซึ่งเป็นช่างใหญ่ของทางร้านนะครับช่างยงเนี่ยก็ สวัสดีครับช่างยงครับ
สวัสดีครับ
นะฮะช่างยงเนี่ยดูแลร้านมาตั้งแต่ ลูกค้าเราตั้งแต่คันแรกเลยนะฮะที่เราขายร้านเราขายรถเรามานะครับเราก็จะเจอปัญหาเยอะมากก็ต้องบอกว่าจีนเนี่ยได้พัฒนา เทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ กล่องต่างๆแบตเตอรี่ต่างๆทำให้รถเนี่ยปัญหาน้อยลงไปเยอะมากเลยฮะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำเลยครับนะครับเพราะรถเนี่ยมันถูกพัฒนามาเยอะมากแล้วนะครับ ร้านของเราเนี่ยก็จะเป็น ร้านที่เราซื้อจากแหล่งนะฮะ วัสดุแหล่งของรถเนี่ยอยู่ในเมืองเดียวกันนะครับซึ่งเรามีความมั่นใจนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่คุณภาพของร้านของรถเนี่ยนะครับเขามีมาตรฐานนะครับทำให้ปัญหาการใช้งานของลูกค้าเราเนี่ยน้อยลงนะครับวันนี้เรามาคุยกับช่างยงครับช่างยงครับ
ครับผม
เอาแบบง่ายๆคือปัญหาทั่วไปเนี่ยที่ลูกค้าเวลาซื้อไปเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างฮะ
ปัญหาหลักๆเลยก็คือที่เจอนะครับ ส่วนมาก จะเรื่องแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
ครับเวลาลูกค้าใช้งานเนี่ย
อืม
ส่วนมากก็จะปล่อยให้หมดเกลี้ยงหรือจอดทิ้งไว้เป็นเดือนเป็นอะไรเงี้ยพอมาใช้อีกทีแบตเตอรี่จะหมดแล้วคือขับไม่ไปแล้วปัญหาก็จะเกิด
อะฮะ อืม
นะครับ
เราเรียกว่าแบตตายใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือว่าหลักการของแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องมีความร้อนหรือกระแสไฟฟ้าเข้าไปทำให้มัน active ถูกไหมครับ
อยู่ตลอดนะครับ
อยู่ตลอดเวลานะครับจริงๆมันก็คล้ายๆรถยนต์เรานะฮะถ้าเราปล่อยมันทิ้งไว้นานๆเนี่ยแบตมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เพียงแต่ว่า ปริมาตรของแบตและ capacity ของแบตเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป นะครับเพราะรถจริงๆแล้วไม่ได้ใช้ไฟเยอะมากมายมันใช้เวลาตอนขับแรงๆถูกไหม
ครับ
อาโอเคอันนี้วิธีการใช้แบตเตอรี่ที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องยังไงครับ
การดูแลรักษาเนี่ยคือเราใช้รถแบบสม่ำเสมอนะครับ
อะฮะ
แล้วก็อย่าใช้แบตเตอรี่จนหมดหรือจนถึง
ครับ
ขีดล่างสุดเลยหรือว่าขีดแดงนะครับ
อืม
ต้องเหลือไว้ให้หน่อยสักหน่อยแล้วก็ชาร์จเข้าไป
ครับ
ชาร์จเนี่ยให้เราสังเกตอยู่ที่กล่องชาร์จนะครับ
ครับ
ถ้ากล่องชาร์จตัดเมื่อไหร่ปุ๊บคือแสดงว่าแบตตัวนั้นน่ะเต็มแล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาชาร์จเนี่ย จะอยู่ภายใน6ชั่วโมงมันยังแดงอยู่ตรงที่กล่องชาร์จแสดงว่ามันยังเต็มมันยังไม่เต็มนะครับ
อะฮะ
ให้ลูกค้าเนี่ยถอดปลั๊กทิ้งไว้สักชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงก่อนให้แบตตัวแบตเตอรี่มันเย็นตัวลงก่อน
อะฮะ อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเสียบไปนานๆความร้อนจะสะสมอยู่ที่แบตนะครับ
ครับ
จะทำให้แบตบวมแล้วก็เสื่อมได้ง่ายนะครับ
อืมอันนี้คือปัญหาหนึ่งที่เราได้ยินมาเยอะมากเลยนะลูกค้าซื้อไปแล้วก็จริงๆเรามีการสอนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มีคู่มือนะครับ
ใช่ครับ
ในการใช้รถโดยเฉพาะแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องแบตบวมเนาะบางทีชาร์จทิ้งข้ามคืนเลยใช่ไหม
ครับ ครับ แบตบวมแบตตายครับใช่ครับ
<chuckles> อา อะฮะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาน้อยขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเราให้ความสำคัญเวลาเราไปส่งลูกค้าเนี่ยนะครับเราก็มีการสอน
จะ มีการแนะนำมีการสอนให้ครับในการส่งครับทางร้านจะส่งให้
อานะครับ ใช่แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆในเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเราหรือร้านอื่นเนี่ยก็ห่วงเรื่องแบตเตอรี่ซึ่งมันเป็นเคสที่เกิดขึ้นโดยที่ลูกค้าก็ไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้มันเป็นนะครับอันนี้มันเป็นธรรมชาติของแบตเตอรี่เนาะ
ครับ ครับ
เนาะอันนี้ เรามาพูดถึงเรื่องตัวอะแดปเตอร์กันนะครับตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเป็นยังไงครับช่างยง
ตัวอะแดปเตอร์นี่มันจะเป็นตัวแปลงไฟครับจากไฟบ้านแล้วก็ชาร์จตาม
อืม
โวลต์
ครับ
ของรถแต่ละรุ่นนะครับ
อืม
จะไม่เท่ากัน สมมุติว่ารถรุ่นนี้ใช้5ก้อนก็จะ60โวลต์นะครับอย่างเงี้ยเราต้องใช้กล่อง
อืม ครับ
60โวลต์
ครับที่ชาร์จ60โวลต์
ใช่ครับ
อาตัวเนี้ยเราแถมไปให้กับรถเนาะ
ครับครับปกติจะเป็นสเปคของรุ่นแต่ละรุ่นเลยครับที่ส่งไปครับ
นะครับ อืม อา ก็แบตดูปริมาตรของแบตเตอรี่ถูกไหม
ใช่ครับ
อาโอเคๆอันนี้ก็ เราปกติเราก็มีการ QC เนาะแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าตัวแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
มันเวลาเราเสียบเนี่ยถ้าแบตหมดเนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ
แบตหมดแบตเตอรี่หมดเนี่ย
เวลาชาร์จอยู่แล้วอืม
ชาร์จไม่เข้าเนี่ยจะขึ้นเขียวเลย
โอเค
มันจะมี2กรณีนะครับ
<chuckles>
แบตเต็มก็จะขึ้นเขียวชาร์จไม่เข้าก็จะขึ้นเขียวให้สังเกตดูครั้งแรกถ้าเสียบไปปุ๊บขึ้นเขียวแสดงว่าแบต
โอเค
หมดหรือว่ามีปัญหา
โอเค
นะครับ
อะฮะ แล้วเคยได้ยินไหมว่าเฮ้ยพัดลมไฟฟ้าไม่ทำงานมันคืออะไรครับ
พัดลมไฟฟ้าอ๋อ
ของแบตเตอรี่อะเออ เนี่ยนะ <chuckles> ก็คือบางทีแบตเตอรี่มันไอ้ที่ชาร์จมันเสียถูกไหม
ใช่ครับ
มันเลยไอ้ตัวที่ชาร์จสีดำๆที่เราให้ไปอะแดปเตอร์เนี่ย
ตัวที่ชาร์จเนี่ย เวลาเสียบไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันชาร์จเข้าเนี่ย มันจะขึ้นพัดลมจะหมุนระบายความร้อนออก
อะฮะ
นะครับจะมีพัดลมเสียง
ครับ
จะมีพัดลม
อืม
ดังขึ้นเพื่อระบายอากาศออก
อืม
นะครับอันนั้นคือปกติเลย
อือฮึ
นะครับถ้าเกิดว่าเสียบไปปุ๊บพัดลมไม่หมุน
อา
ตัวชาร์จอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้ว
โอเค
นะครับ
ครับอืมโอเค ต่อไปก็คืออันนี้คือ2อย่างแล้วเป็นส่วนประกอบของรถที่เราพบปัญหานะครับต่อไปก็คือกล่องเนาะกล่องควบคุมนะครับทุกคันกล่องควบคุมเหมือนกันไหม
ใช่ครับ ใช่ ไม่เหมือนครับ
อ๋อไม่เหมือนเราสังเกตจากอะไรครับ
เอ่วัตต์ของมอเตอร์ครับ
อา นะฮะ
วัตต์มอเตอร์ครับ
อย่างครับอย่างพวกเนี้ย1,000วัตต์นะครับอย่างตัวนี้800นะฮะ
ครับ
อย่างตัวนี้500นะครับตัวนี้1,200นะครับนี่ครับกล่องมันครับ เนี่ยเงินๆเนี่ยนะครับคือกล่องมัน นะครับอันนี้ คุยไปด้วยแล้วกันนี่คือแบตเตอรี่เรา ต่อเป็นอนุกรมนะครับบางรุ่นก็6ก้อน บางรุ่นก็5 ก้อนนะฮะนี่คือมอเตอร์ของมันกลับไปที่กล่องฮะ
ห้าก้อนครับ
คือกล่องตัวนี้ฮะ ถ้าเป็นรุ่นนี้1,200กล่องมันก็ต้องเป็นรุ่นตรงรุ่นของมัน
ครับ
ถ้าเกิดเราเอา กล่องผิดรุ่นไปใส่ ล่ะครับ
การทำงานเนี่ยอาจจะพลาดนะครับเพราะว่า มอเตอร์อาจจะขับแรงความแตกต่างมันจะมีขึ้นนะครับ
อืม
ครับ และการจ่ายกระแสเข้ามอเตอร์เนี่ยมันจะต้อง balance กัน
โอเค
เพราะกำลังขับมันจะได้กันครับ
อะฮะแล้วผลมันก็คือเป็นยังไงครับขับไม่ไปหรือว่า
อาการก็อาจจะขับกระตุกมั่งเวลาใช้กล่องที่มี วัตต์น้อยๆแล้วก็ใส่มอเตอร์ใหญ่ๆเนี่ย
ครับ ครับ
มอเตอร์กำลังวัตต์เยอะๆเนี่ย
อืม
เวลาออกตัวเนี่ยอาจจะดังเหมือนเฟืองรูดเลยกึกกึกกึกคือกำลังฉุดไม่มีนะครับ
อะฮะ อา <chuckles> ครับอืม
อาการประมาณนี้ครับ
อะฮะก็เรื่องนี้นะครับผมแนะนำลูกค้าเวลาซื้อรถเราไปเนี่ยเราอยากให้ถ้ามีปัญหาอะไรก็อยากให้ติดต่อมาทางร้านนะครับอย่าพยายามไปดัดแปลงก็คือไปให้ ช่างแถวบ้านเนี่ยดูได้นะครับแต่ให้เขาคงทราบปัญหาแล้วเพราะรถมันอย่างที่เห็นนะครับมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเขาก็บอกปัญหาได้แต่เวลาซื้ออะไหล่ซ่อมเนี่ยทางร้านไม่ได้อยากขายนะครับแต่อยากให้มันจบนะครับพอมาเนี่ยติดต่อมาทาง LINE แอดเราเนี่ยเราก็ขอดูภาพรถนะครับแล้วขอคุยอาการบางทีก็วิดีโอคอลกันนะช่างยงนะ
ใช่ครับ
นะฮะตรงนี้เราก็จะรู้ปัญหานะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแก้ให้มันถูกปัญหา
ครับ
100% นะครับที่เราทำแบบนี้แล้วแก้ปัญหาจบ นะครับ
ครับ
นี่อย่างล่าสุดก็ Big XT เนี่ยXT คันสีขาวเนี่ยก็ตกน้ำที่ภูเก็ตนะครับเขาก็2ครั้งแล้วฮะรถก็ใช้ดีนะฮะลูกเขาก็ให้ความกรุณาไว้ใจร้านก็ส่งกลับมาให้ทางเราซ่อมนะครับก็ซ่อมแล้วก็จบฮะคือลูกค้าบางรายเนี่ยไปดัดแปลงนะครับเอา อะไรนะฮะไปโดนช่างหลอกว่าเนี่ยใช้มอเตอร์ใช้มอเตอร์ด้วยนะครับหรือกล่องนะครับรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับมาใส่ได้
ใช่
ไม่จริงหรอกครับ อย่างที่ช่างยงบอกนะฮะมันไม่เสถียรนะครับ แบตเตอรี่เหมือนกันฮะโดนกลโกงมิจฉาชีพเยอะมาก ตัวนี้เอาไป refurbish ได้หมายความว่าเอาไปแกะออกแล้วเอาไปเปลี่ยนตะกั่วทำโน่นทำนี่
ใส่น้ำกรด
นะฮะ ใช่ใส่น้ำกรดมันใช้ได้ครับ มันก็ใช้ระยะเวลาสั้นๆ แต่เขาก็ขายถูกนะครับ ทางร้านเนี่ยคือใหม่หมดนะครับ เวลานำเข้ามาอ่ะปัญหาต่อไป
ครับ
เรามาคุยเรื่องสายไฟนิดนึง <laughs> สายไฟเนี่ยถามเยอะมากเลย
ครับผม
เป็นไงฮะแต่ละรุ่น
สายไฟแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันเหมือนกัน
โอเค
นะครับเพราะว่า ชุดควบคุมหน้าจอตรงแฮนด์ตรงอะไรปกติมัน
อ่าฮะ
แตกต่างกันมันก็จะ แล้วปัญหาอย่างหนึ่งคือ สีแต่ละรุ่นสีแต่ละกล่อง
ครับ
สายไฟแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันเลยนะครับ
แตกต่างกันเลย เนี่ยนะครับ ที่ออกมาจากกล่องนะฮะที่ช่างยงบอกนะฮะจะเห็นว่าสีหนึ่งก็มอเตอร์ สีหนึ่ง
ครับ
ก็สวิตช์ไฟหน้าแตรนะครับ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะแตกต่างกัน อันนี้แต่ละรุ่นพวกนี้นะฮะเนี่ยนะฮะ กล่องมันก็จะอย่างที่ช่างยงบอกฮะสีของสายไฟมันจะแตกต่างกันนะฮะบางทีไปซื้อในเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าใส่ได้ใส่ได้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
แต่ว่าต้องมีความรู้นิดนึงถ้าว่าซื้อจากเน็ตจากอะไรเนี่ยเราต้องรู้ว่าอันไหนเป็นไฟ
ครับ
ไฟเบรกไฟ ที่จ่ายเข้าไปหาฮอเซนเซอร์หรืออะไรเงี้ย
อ่า
นะครับมันจะต้องมีความรู้ทางช่างนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ ครับ รถลุยน้ำได้ไหม
ลุยน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ
แค่ไหนอะเอาแบบสบายใจเลย
ครับ
สมมติว่าคันนี้ลุยแค่ไหนดี
ถ้าพูดถึงนี่
<laughs> เอาแบบตรงไปตรงมา
โอเค อย่าให้เกินระดับนี้
เนาะ
ครับ
วิ่งลุยไปเลย
วิ่งลุยไปเลยครับ
นะครับเราก็เห็นมากับตาแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ
แต่ว่า
คือทำไมอย่างเงี้ย
ครับผม มอเตอร์เวลาโดนน้ำโดนอะไรเนี่ย ตัวนี้เขาจะทำไว้ดีมากกันน้ำครับกันน้ำได้ดีมากครับ
ซีนดีนะ นะครับ นะครับแต่เนี่ยฮะลูกค้าคือเราไม่ได้กันถึงขนาดแบบ
เห็นว่ามันอยู่ต่ำก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาขับผ่านน้ำผ่านอะไรมัน
ลุยได้
ลุยได้เลยครับ
ลุยได้
ครับ
คือถ้าที่ช่างยงบอกฮะระดับนี้โอเคแต่มันระดับนี้มันก็ท่วมกล่องนะฮะ <laughs> ข้างแบตมันก็ต้องนะรถยนต์ก็ยังต้องไปอยู่
ครับ แต่ว่าพยายามเลี่ยงหน่อยถ้าเจอน้ำท่วมน้ำขังก็เลี่ยงนิดนึงนะครับ
<laughs> อะไรพวกนี้เรามีขายไหมกระจก อะไรพวกนี้อ่าฮะ
มีครับ พวกกระจกพวกอะไรทุกชิ้นนะครับ
อืม
ครับมีนะครับแต่ว่า บางทีบางรุ่นเนี่ย อาจจะต้องสั่งเพราะว่าอาจจะเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันบางทีสต็อกคงค้างมันจะไม่มี
ใช่ ใช่เรามี LINE แอดฮะลูกค้านะฮะ
ครับ
@MRBike นะครับ แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ของเซลล์นะครับ ใน @MRBike เนี่ยเราจะมี ช่างนะครับมีเซลล์อยู่นะครับตรงเนี้ยในการสื่อสารเนี่ยก็คือถ่ายรูปมาส่งวิดีโอมานะครับ
ครับ
เราก็จะรู้ปัญหาฮะนะครับอะไหล่ตัวไหนอย่างที่ช่างยงบอกบางทีมันเก่ามากอย่างรุ่น TT5 เนี่ยฮะถูกพัฒนามาจริงๆมันก็ยังคุณสมบัติเหมือนเดิมแต่ว่าวัสดุอะไรมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอย่างเช่นไฟเลี้ยวนี่ก็เปลี่ยนแล้วนะครับด้านหน้านี่ก็เปลี่ยน
ครับ ใช่ครับ
นะครับอย่างเงี้ยเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับตัวเกียร์ตัวกดสไลด์เนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถามว่าเรายังพอมีอะไรไหมเรายังพอมีให้ถ่ายรูปมานะครับซื้อร้านเราเนี่ยหมดปัญหานะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เราไม่ซี้ซั้วแน่นอนครับมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยมีมูลค่าอยู่นะครับเราต้องดูแลลูกค้านะฮะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับเล็กๆน้อยๆอะไรติดต่อเรามาได้แต่บางทีก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าLINE@ เนี่ยมันทั้งงานขายนะฮะแล้วก็งาน service เนาะช่างยงเนาะ
ครับผมครับ
แล้วก็กลางคืนอะไรเงี้ยก็อาจจะ <chuckles> ช้านิดนึงนะครับแต่กลางวันเราทำงานกันอยู่นะครับเราก็มีช่างอยู่
ครับ
4-5 คนนะครับก็ มีอย่างอื่นอีกไหมช่างยงอยากแนะนำ
อย่างอื่นคือการดูแลรักษารถเนี่ย
อืม
พยายามดูแลรักษาเรื่องแบตเตอรี่ให้ดี
อืม
นะครับแล้วก็ปัญหาอย่างอื่นเนี่ยจะเป็นปัญหาน้อยส่วนมากที่จะเสียพวกน็อตหลวมอะไรเนี่ยสามารถที่จะหาอะไรได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย
ครับ อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าพวกนี้จะไม่มีละจะเป็นลักษณะของ manual นะครับ
อือฮึ
ครับอุปกรณ์ที่ซับซ้อนมากก็จะเป็นแค่เรื่องไฟกับระบบขับเคลื่อนเฉยๆ
อะฮะ
ส่วนอื่นเนี่ยหาได้ น็อตอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
นะฮะ การดัดแปลงของรถอะครับมันทำได้หมดเลยนะครับจริงๆไม่มีอะไรหัวใจของรถเนี่ยมันก็จะมีแค่แบตเตอรี่กล่องนะครับแล้วก็พวกระบบไฟนะครับที่เห็นลูกค้าไปดัดแปลงกันมากๆเนี่ยก็จะเป็นรถพวกจะเปลี่ยนเป็นรถดัมป์รถอะไรพวกนี้นะครับไปทำแบบค้าขายนะครับไปต่อหลังคาเพิ่มเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปทำที่กันฝนอะไรเงี้ยครับอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับตัวระบบไม่ต้องห่วงเลยครับทำได้นะครับ ถอดได้ทำได้หมดนะครับรถไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับลูกค้าซื้อไปเลยครับใช้แล้วอย่างสบายใจบางทีเราทำให้เราสะดวกสบายครับไม่เจ็บเข่านะครับคนติดเตียงก็ออกมาเยอะแยะไปนะครับทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุก็ไม่เบื่อนะครับอืม
อันนี้ ถ้าลูกค้า ที่ค้าขายเนี่ย
อืม
ก็เคยมีลูกค้ามาสั่งให้เราทำเป็น food truck ก็มี
อา
ครับ
โอเค
ก็ใช้งานได้ดีครับ
เนาะ
ครับ
เอาไว้ค้าขายก็ได้เอาไว้ส่งลูกก็ได้นะก็เป็นอเนกประสงค์
ใช่ครับ
Multi Purpose ไป เนาะ ก็นะครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้ครับนะครับก็อย่างที่เรียนแจ้งทีแรกก็คือเรา สำหรับลูกค้าหรือท่านใดที่กำลังสนใจนะครับที่จะหารถไว้ใช้ในบ้านสักคันหนึ่งหรือ2คันหรือ3คันรถแต่ละคันคันเล็กอย่างงี้นะครับก็อีกแบบหนึ่งนะครับไอ้คันอย่างงั้นก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างมินิคันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับความน่ารักมันก็แตกต่างกันการใช้งานก็แตกต่างกันนะครับ บางร้านบางบ้านเนี่ยเนาะเขาก็ซื้อกัน2-3คันนะ
ครับ
นะฮะก็มีทั้งเอาไว้ให้คนใช้ขี่ไปตลาดนะฮะคุณพ่อคุณแม่ไปกับลูกไปคลับเฮาส์นะฮะไปเซเว่นด้วยกันอะไรกันก็ไม่จำเป็นต้องขับรถออกไปนะครับ มันใช้งานดีฮะเงียบไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรทั้งสิ้นไร้มลพิษเลยนะครับ ก็มูลค่ามันก็ไม่แพงฮะ20,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับไปใช้รถกอล์ฟเนี่ยลูกค้าก็ เจอค่าแบตเตอรี่เข้าไปนี่ก็สู้ไม่ไหวแล้วนะครับแล้วมันไม่จบมันก็ต้องซ่อมอยู่กันตลอดเวลานะครับไม่มีที่ซ่อมด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างเราเนี่ย เราขายมา 5-6 ปีแล้วนะครับเราก็มีขายไปเยอะมากนะครับเรามีลูกค้าทั่วประเทศนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับไกลแค่ไหนเราก็วิดีโอคอลดูแลกันได้ไกลสุดของเรานี่ลูกค้าที่ไหน นราธิวาส
นราธิวาสครับ
<laughs> เชียงรายก็มีแม่สาย
เชียงรายแม่สายครับ
สุดเหนือสุดใต้เลยนะครับลูกค้าก็ยังรักใคร่กันอยู่แล้วก็ติดต่อมานะครับก็สนใจติดต่อนะครับทางร้านได้เลยนะครับเรามีเซลล์ให้บริการนะครับราคาสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็บริการส่งทั่วประเทศครับนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับช่างยงขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอเค